วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำสามชั้นทอดกรอบโรยงาขาวนะคะ แล้วก็โรยมาด้วยกระเทียมเจียวหอมๆ เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสพริกซอสมะเขือเทศปนกัน อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะเพื่อนๆ พอเหลืองแล้วก็พลิกกลับด้านนะคะเพื่อนๆ สุกสวยแล้วค่ะเพื่อนๆ ตักใส่จานกัน อันนี้เป็นซอสพริกกับซอสมะเขือเทศผสมกันนะคะ เด็กๆที่นี่ชอบซอสพริกกับซอสมะเขือเทศที่ผสมกันแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ สามชั้นทอดกรอบโรยงานะคะ ท็อปด้วยกระเทียมเจียวหอมๆ ทานคู่กับซอสพริกซอสมะเขือเทศผสมกัน รสชาติมันเข้ากันมากค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ